สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ จะมา ให้ฟังเสียง ท่อไอปลายท่อนะครับ ปลายท่อ L L S New นะครับ L S New ตัวใหม่ นะ ไอคลิปที่แล้วมันเป็น แบบว่ายังไงท่อเดิม ผมว่าเป็นท่อเดิมเลยอ่ะ เขาบอกผ่าแล้วผ่าแล้ว มัน มันไม่เร้าใจอ่ะสำหรับผมอ่ะก็เลย ก็เลยนี่นะครับผมไปดูพวกตามคลิปตามอะไรเงี้ยนะ เห็นเขาเอา เห็นเขาเอา แป๊บนะ ท่อแป๊บ ท่อแป๊บอะเห็นไหมทุกคน ใส่จากตรงเนี้ย ขึ้นมาประมาณเนี้ยนิดหน่อย ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ มานิดนึงตรงเนี้ยมันจะใส่ได้แค่แค่นิดนึง ผมก็เลยลองทำตามคลิปดูนะ เออว่ะมันได้ว่ะทุกคน เสียงมันแบบ เสียงมันแบบแจ๋วอะชอบเลยอะ เสียงมันแป๊ดแป๊ดดีจังเลยอะนุ่มนุ่มดีจัง เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันแล้วกัน เฮ้ ขอขออภัยหมา หมาบ้าเลยไป มาเดี๋ยวให้ลองฟังเสียง เสียงแบบได้เลยอะเสียงแจ๋วอะโดนอะเดี๋ยวให้ ฟังเสียงอันนี้ก่อนนะครับเดินเบา อันนี้เสียงเดินเบานะ แบบมันแน่นมากเลยอะ ปิ๊ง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 เลยอะ แบบชอบเลยอะ เอ๊ะเฮ้ย ขออภัยมาหาด้วยครับ มันแน่นมันปิ๊ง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 เลยอะคน ผมชอบอะ แล้วเสียงเบิ้ลนะเสียงเล้า เนี่ยนะคุณ เอาแป๊บเดินมาประมาณนี้ครับ อันนี้ท่อเดิมเลยนะท่อเดิมเลย ไม่ได้เจียบาง เสียงมันได้มากอะผมอย่างชอบอะ เวลาซัดไปอะแป๊ดเลยอะโอ้ชอบเลยอะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย